เห็นชิ้นนี้แล้วอดใจไม่ได้นะ คันแทนาดูดิ สันๆอย่างเงี้ยตกละเจ้าที่เจ้าที่ที่นี่แรง ตอนนี้ สี่ร้อยสามสิบน่าจะเอาสองโลตกแปดร้อยผมแถมให้เลยนี่ เอาสี่ร้อยมันสี่ร้อยสามสิบหกอ่ะเอาสี่ร้อย โอเครู้เรื่อง แม่เรียกไปได้เลยนะเดี๋ยวผมหั่นอันนี้รอหั่นไหมหรือว่าไม่หั่นหั่นไปเลยเนาะ โอเค สองโลหนู โลนึงอยู่กับพี่แล้ว ไปเรียกแหวคีบได้เลยนะจ๊ะในวัวไปเปื่อยเลยจ้ะ เห็นชิ้นนี้แล้วอดใจไม่ได้นะ คันแทนาดูดิ สันๆอย่างเงี้ย
แม่มีอีกสี่ร้อย
น่ากินมาก
เอาเบิร์ดมาเลยเนาะ แม่รวมน้ำหาร้อย รวมเป็นเก้าร้อยบาทแต่ไม่บอกพันหนึ่งเลยค่ะ แค่นี้เนาะ ไปเลยเนาะ
ตอนนี้เก้าร้อยแล้ว
แม่นี่นะจ้าโอ้แถมแล้วแถมอีกเบิ่งด้วย แถมทุกครบ
วู้ฮู้ นี่ แถมผักไปแล้วก็ให้ไปโรย ต้มไหมจ้าต้มได้วัวจับไปเปื่อยใหม่ๆครับบริการหั่นเฟบงเฟเมน้ำจิ้มเลย เนื้อนะครับช่างเป็นสุทธิแล้ว หนึ่งพัน นะครับแถมหมดแล้วนะแม่นะแถมทุกอย่างแล้วที่แม่ต้องการ เดี๋ยวน้ำต้มทำให้ใหม่ ไปเลือกแหวคีบได้นะจ๊ะนายวัวไปเปื่อยเลย น้ำจิ้มถุงนี้สามถุงนี้อีกสาม
ได้ค่ะแม่อย่าลืมกับพ่อพ่อพ่อน้ำต้ม แม่อย่าลืมกลับขึ้นมาเอาเด้อ
อันนี้อันนี้ อันนี้จะเป็นแบบว่า เมื่อน้ำต้มเสร็จปุ๊บคุณก็เอาไปโรยอะครับ ได้เลยเดี๋ยวฝากไว้ที่ผมตรงนี้นะอย่าลืมมาเอานะ ขอบคุณครับ
เลือกได้ค่ะเลือกดูก่อนได้จ้า